บัวเขียวนะครับรหัสนักศึกษา 642 00147 คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ ก็จะเป็นคลิปในส่วนประกอบของรายวิชา Computer Aided Design ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ Trim Extend นะครับ แล้วก็ Split แล้วก็Combine Split Entity นะครับ ว่ามีวิธีการใช้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ผมก็เข้ามาที่โปรแกรม SolidWorks นะครับ แล้วไปที่ New ครับ ตรงนี้ ไปที่ Part กดโอเคครับ จากนั้นผมก็จะกดไปตรง Sketch ครับ แล้วก็ไปที่เส้นลายก่อนนะครับ เลือกเป็น Front Plane ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดตรงนี้ ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ นะครับก็เส้นนี้ ลากจุดนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ผมกดลบออกก่อนนะครับ กดใหม่แล้วก็ จากตรงนี้ ถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะมากดเส้น spline line ตรงนี้นะครับ กดลากให้มันดูให้มันเป็นเส้นปะตรงนี้นะครับ ติ๊ก ติ๊กครับตรงนี้ วันนี้กด ESC ออกครับ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันครับ เป็นแนวตั้ง นี่นะครับ จากนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาอีกเส้นหนึ่งก็ได้ครับ โอเคครับ แบบนี้ไปก็ได้นะไม่เป็นไร โอเคครับผมก็จะทำอยู่ที่ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเอาตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ทำเยอะๆโอเคครับ ก็ไปที่คำสั่งในส่วนของ Trim นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Trim Entity ก่อนนะครับในส่วนของ Power Trim เนี่ยมันก็จะเป็นการลากผ่านจุดนะครับซึ่งลากผ่านจุดยังไง อันนี้ผมกดค้างนะครับผมกดค้างไว้ลากผ่านจุดไหนมันก็จะลบจุดนั้นออกนะครับนี่ ผ่านจุดไหนลบจุดนั้นออกผ่านจุดไหนลบจุดนั้นออกเห็นไหมครับปึ๊บแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของคำสั่ง power trim นะครับลากผ่านจุดไหนจุดนั้นก็คือลบออกกดถูกแล้วกด Ctrl Z นะครับโอเคกดที่ Trim Entity เหมือนเดิมนะครับต่อมาเป็นในส่วนของสั่ง corner นะครับ ก็ผมจะเลือก2เส้น แบบนี้ปึ๊บกับเส้นนี้ มันก็จะลบตรงเส้นออกให้เป็นมุมแบบนี้นะครับสมมติผมเลือกเส้นนี้กับเส้นนี้ เส้นนี้ก็จะออกไป ลองดูเส้นนี้กับเส้นนี้บ้าง เส้นนี้ก็จะออกไปนะครับเส้นนี้ กับเส้นนี้บ้างเส้นนี้ก็จะออกไป เส้นนี้กับเส้นนี้เส้นนี้ก็จะออกไปนะครับก็คือเลือก2เส้นตรงขอบตรงที่มันส่วนเกินก็จะออกไปประมาณนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้ครับอันนี้ เห็นไหมครับโอเคผมก็จะกดถูกไปก่อนนะครับแล้วก็กด Ctrl Z กลับมาก่อนนะครับ โอเคครับต่อมาก็ไปที่ Trim Entity ตัวต่อไปก็คือในส่วนของ Trim Away Inside คือ อันนี้ให้เราเลือกขอบก่อนนะครับติ๊ก2ครั้งเลือกขอบผมสมมุติว่าผมเอาขอบนี้ปุ๊บกับขอบนี้นะครับ นี้ นะครับในส่วนอื่นๆที่ผมคลิกเนี่ย ถ้าผมคลิกในส่วนของด้านในก็คือจะโดนลบออกไปนะครับสมมุติผมคลิกเส้นนี้ปุ๊บด้านในโดนลบออกเห็นไหมครับคลิกเส้นนี้ ด้านในโดนลบออกคลิกเส้นนี้ ด้านในโดนลบออกคลิกเส้นนี้ด้านในโดนลบออกและเส้นนอกก็คือจะอยู่เหมือนเดิมซึ่ง2เส้นนี้นะครับเส้นที่ผมติ๊กว่าตอนแรก2เส้นก็คือจะเป็นขอบเขตของมันนั่นเองนะครับโอเคผมกด Ctrl Z กลับมาก่อน นะ แล้วมาดูคำสั่งต่อไปคือยังไม่จบในส่วนของ Trim นะครับ Trim away outside ก็คล้ายๆกันนะครับเลือกขอบก่อน ทีนี้เวลาเราติ๊กตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเอาด้านนอกออกนะครับ เส้นนี้ด้านนอกออกคลิกด้านนอกก็ออกเหมือนกันครับ นะเส้นนอกออกไป แบบนี้ ถูกไปก่อนนะครับกดที่ Trim เดี๋ยวใหม่นะครับ กดที่ Trim ครับกด อย่างที่ผมบอกครับก็ติ๊ก2เส้นก่อนก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ครับ ที่เหลือเราก็ Trim ออกไปแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเอาข้างในไว้แต่ข้างนอกออกแต่ถ้าเป็น Trim away inside ก็คือ เอาข้างในออกเอาข้างนอกไว้แบบนี้นะครับ ต่อมา ก็คือเหลือคำสั่งของ Trim to closest นะครับถามว่าทำยังไงกดกลับไปก่อนนะครับ โอเคครับไปที่ Trim Entity ก่อนแล้วก็ไปตัวสุดท้ายนะครับก็คือทุกเส้นเนี่ยให้มองมันก็จะมองเป็นเส้นประนะครับสมมติผมคลิกเส้นนี้ เส้นนี้โดนลบเส้นนี้ ก็โดนลบไปลบเส้นกลางล่ะแบบนี้ ซึ่งถ้าผมให้แนะนำในการใช้ก็จะใช้เป็นตัว Trim to Closest ก็คือแบบใช้ได้ครอบคลุมดีนะครับ แบบนี้นะครับใช้ง่ายด้วยนะครับติ๊กแล้วก็ออกไป แบบนี้นะครับโอเคในส่วนของ Trim ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ตัวต่อไปกันนะครับ ต่อมาก็ยังอยู่ในส่วนของ Trim แต่ว่าจะเป็นตัวเลือกในส่วนของ Trim Extend ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลองสร้าง นี้ก่อนขึ้นมาจากจุดนี้ก็ได้ ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะเอาเป็นเส้นนี้ นี้ก็ได้นะครับ กด ESC ก่อนนะครับ ผมจะสร้างวงกลมเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ได้ ออกเป็น นี่แล้วกันนะครับ นี่ แล้ววิธีการใช้ Trim ในส่วนของ Trim Entity ก็คือ เดี๋ยวนะครับ สร้างเส้นตรงนี้ก่อนนิดนึง โอเคครับ วิธีใช้ก็คือมันจะเป็นการเชื่อมเส้นนะครับ เห็นไหมครับกดตรงนี้มันก็จะ คลิกตรงนี้ก็จะเป็นแบบเส้นผ่านต่อไปต่อกันนะครับ แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับต่อกัน คลิกเส้นนี้ดูมันต่อกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการทำให้เส้นเนี่ยมันต่อกันถ้าอยู่ในระยะในแนวเดียวกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ในส่วนของคำสั่งครับเดี๋ยวผมลอง ออกจากคำสั่ง Trim ก่อน หลักนี้ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วผมลองไปที่ Trim เหมือนเดิม เห็นไหมครับ มันก็จะต่อไปได้อีก นี่นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการใช้ในส่วนของ Trim ของExtend Entity นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือต่อไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใช้เครื่องมือในการแบ่งเส้นนะครับ ในการที่จะ ทำให้เส้นตรงนี้เป็น2เส้น หรือว่าตรงนี้แบ่งเส้นแบบเป็นจุดๆได้แล้วเราก็สามารถ trim ออกไปแต่ละจุดได้ครับ ก็เขาจะเรียกว่าเครื่องมือ Spline Entity นะครับ ไม่ใช่ Split Entity วิธีการทำก็คือการเรียกเครื่องมือออกมาก่อนนะครับ จากตอนแรกก็คือเรามาสร้างเส้นตรง สร้าง เส้น Spline ไว้แล้วก็สร้างวงกลมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ Tool ครับ แล้วก็เราก็ไปเลือกหา มันจะมีอยู่นะครับ ในส่วนของ อันนี้ลองหาดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ให้มาที่ Tool ก่อนนะครับเลือกไปที่ Tool นะ แล้วก็ให้มาที่ในส่วนของ Sketch Tool นะครับ แล้วก็ไปที่Split Entity ตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแบ่งเส้นมันได้นะครับ ก็คือเราคลิกไปเลยเราจะแบ่งตรงไหน ผมคลิกแบ่งตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็จะแบ่งเส้นเป็น2เส้น ผมคลิกที่ตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะแบ่งเส้นเป็น2เส้น ผมคลิกตรงนี้ปุ๊บ ก็จะแบ่งเส้น แบบนี้ไปนะครับ คลิกตรงนี้ ก็จะแบ่งเส้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้ แบ่งได้หมดเข้าวงกลมก็แบ่งได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ก็แบ่งได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็จะเป็น แบ่งกันแบ่งในแต่ละส่วนครับ ซึ่งต่อมาผมก็จะกด ESC ออกไปก่อนนะครับ แล้วเราสามารถย้อนกลับไปให้มันแบบ ยกเลิกการทำแบบนี้ได้ไง นอกจากเราจะกด Ctrl Z แล้วนะครับ ให้มันย้อนกลับนะ แล้วก็สามารถมาคลิกตรงนี้ คลิกตรงจุดของมันนะครับ กด delete ออกไปเห็นไหมครับ ตรงจุดแล้วก็ delete ก็ได้นะครับ คลิกตรงจุดที่เราแบ่งนะ กด delete ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาเป็นเส้นเดิมนะครับ กดตรงจุดกด delete ไป กดตรงจุดกด delete จุดที่เราแบ่งกันนะครับ กด delete ไปได้เลย delete อันนี้เป็นนะ จุดนี้ delete ครับ จุดนี้ delete นี้นะครับ ก็จะกลับมาเป็นวงกลม หรือว่าเป็นในส่วนของรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ ตอนจากที่เรายังไม่แบ่งเส้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ